ถวายสังฆทาน เอาทั่วนี่ลุงพ่อนี่นะ ข้าวเหนียวเอา ลุงพ่อลุงพ่อนี่ท่านก็ไม่ไปจักที <laughs> ลืมข้าวเหนียวไม่รอดจัดเดี๋ยวลืมข้าวเหนียว เอาอีกถ้วยอีกจานหนึ่ง
คนอื่นเขาเรียกแหละต้องให้ลูกเรียกได้ ตักคงมาดับ เอาแก้วมา
อุ้ย ยังแมวเนาะ ไปอีก กวดน้ำเนาะ
วันน้ำให้มอม
ให้มอมนี่ตายดินี่
เหลือแล้ว
เอาตายจ้อยโอ้ยเนาะ มามามาให้ฉันดึกอันหนึ่งนี่ห้องใครเนี่ยเดี๋ยวสิกวดด้วยนะเอาแก้วมาด้านหนึ่ง เออ ห้องใครกินนู่นนี่ก็สั่งเถอะ กวดด้วย ฉันได้แล้วนี่ ฉันได้แล้ว เสร็จปลาก็ได้ให้ลูกแก เออ ไอ้มอมแมมไอ้นั่นแหละ ลุงพร กวดน้ำให้นกก็ยัง เออเอาเถอะ เตรียมเปียเลย เออนี่นะเก้าอี้นี่นะประมง เก้าอี้นี่นะนี่ เอาเตรียมเห็นไหมนี่ นี่ตั้งใจอย่างไวเลยวันนี้ จะให้ลูกแก จับออกก็ได้ กวดน้ำแล้ว ต่อกัน
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันต ราโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิส
อืม <laughs> ไปยืนจ้องไว้
วุธาปจายโน
ไปยืนจ้องไว้
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
กวดน้ำให้มอมแมมมาแล้ว
อินาทินาสังฆาทิสุปเทกิตาติกาลตังหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมกายังนิทาสิโตเปตานะปุชาจักตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนามโนปฏินังโตเมหิปุญญังปัสุตังอนาปกันเต
กวดน้ำให้มอมแมมมาแล้ว โอ้ไปเถอะไปเถอะใกล้ใกล้ใกล้
กายานัง
มาเด้อมาเด้อ
เอวังสวังวิจโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปาราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภโพธานังอาภาปโตปโมทะเตสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยงทังพระมจาเลสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิเตเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานลพันตเต ปทาคิเน
สาธุ
แข็งแรงแรงแรงข้างหลังไม่ถึงหรอก
<laughs>
ข้างหลังบอกไม่ถึง
ยืนเอาได้ทั้งนั้น สาธุสาธุ
ตอนตอนให้ ตอนให้อาบน้ำให้อาบกัน เยี่ยเยี่ยวิ่งใส่น้ำเลย
หิวนมเลยนะ
พลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทว
สาธุ ไป เอาไม่ถูกไง <laughs> ถูกก็ก่อน
ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
บอยน่ะโศกเอาเสาออกให้กับแม่ออกไปเนาะ <laughs> สาธุเดี๋ยวหน่อย ให้เพิ่นสั้นเขากันเออตั้งอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนักสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ธรรมานามามิ คุณครูบาอาจารย์นามามิ เออเผื่อเขาตื่มเนาะเออเผื่อเขาตื่มใส่ไว้โลดมาใส่ก็สิใส่คือกันหั่นน่ะ มาใส่รวมกันนี่ก็ได้เลยนะความหมายน่ะนะ ทำบุญมาให้ทำบุญ
ทำเป็นซองผ้าป่าหมูเก่า
ใส่ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวผ้าป่าไปเลย
ชาวบ้านหมู่เก้า
รวมญาตินี่เดี๋ยวรวมญาติรวมญาติไม่ใช่หมู่เก้ารวมญาติ ไม่ใช่หมู่เก้าอันนี้รวมญาติ รวมญาติหมู่เก้านี่เดี๋ยว
เสมอไม่มี
เออเขียนกันก็ได้
อืม อืม รวมญาตินี่ใช่ป่ะ
ใครที่เพิ่มนี้ก็มา
อืม เออนี่รวมกันไปเลยเนาะ
พอสาม กับนี่กับเขาหัวกับเขา
หอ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  ไปหอยไปหอยมิ้นไป
เนี่ยเขาไปกวดได้จะไปกวดที่หลังเขา รวมผ้าป่ารูปพ่อพี่น้องเขา
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยจ้ะยาย ยาย เดินทางปลอดภัยเด้อข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไหมเออข้าวเหนียวโค้งง่าย
เหนียวไปได้
เออห่อข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวเนี่ย โน่นข้าวเหนียวอยู่นู่น นั่นน่ะข้าวเหนียวนั่นเอาทอดนะลูกพ่อน่ะข้าวเหนียวห่อจะดึก สามห้าสี่เก้าไปเนาะสามห้าสี่เก้าเออฟังด้วยเออเด็กดีเด็กสวย สามห้าสี่เก้า สามห้าสี่เก้า
เดี๋ยวมันไหลไป
งวดนี้เด้อพี่น้องเด้อสามห้าสี่เก้า
ดีเลยเนาะท่านจะไปต่อเติมสลา
เอาได้ประมงไปไหนล่ะ
ตอนไหนก็ดีของคน
เดินไปบ้านฉันนี่
ยอดงวดนี้นะคะสามห้าสี่เก้าจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ ผู้ใหญ่ก็บ่สวยจ้ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะ บ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ